ธัมมราชิกสถูป สถานที่การแสดงอนัตตลักขณสูตรทุติยเทศนา พระสูตรที่สองในพระพุทธศาสนา ธัมมราชิกสถูป เป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าทรงประทับในช่วงฤดูฝนแรก หลังจากทรงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ธัมมราชิกสถูป สร้างขึ้นเป็นอนุสรณ์ในสถานที่ที่เชื่อว่า เป็นที่ประทับแสดงทุติยเทศนา พระสูตรที่สองในพระพุทธศาสนา คือ อนัตตลักขณสูตร โปรดแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า หลังจากวันที่พระพุทธองค์ทรงแสดงธัมมจักกัปปวัตตนสูตร คือพระสูตรว่าด้วยการหมุนกงล้อแห่งพระธรรม อันเป็นพระสูตรแรกในพระพุทธศาสนาแล้ว หลังจากที่ทรงโปรดอัญญาโกณทัญญะ จนได้บรรลุโสดาปัตติผลแล้ว ทรงโปรดปัญจวัคคีย์คนอื่นๆอีก คือ วัปปะ ภัททิยะ มหานามะ และอัสสชิ ในวันต่อมา ทั้งสี่ท่านได้บรรลุโสดาปัตติผล และทูลขอบวช และในวันแรม1ค่ำเดือน8 พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงทุติยเทศนา พระสูตรที่สองในพระพุทธศาสนา ชื่อว่า อนัตตลักขณสูตร โปรดแก่พระปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่ธัมมราชิกสถูป ทำให้ทั้งหมดได้เข้าใจชัดเจนถึงความเป็นอนัตตา ความไม่มีตัวตนถาวรเที่ยงแท้ของขันธ์ของสังขารธรรม ทำให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าสามารถเพิกถอนอุปทานอาสวะในจิตของตนได้ และได้บรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมกันเป็นครั้งแรกของศาสนาพุทธ